เออนี่ก็พันใหม่ๆอันนี้คือลายน้อยดีแท้ฮะ
ไปน้อย
เออ
ไปน้อย
ไว้น้อยมีไว้น้อย
โอ้มีบักหวายน้อยเตี้ย
ลูกเขานั่นที่เคยสั่งไผ่นะสั่งไผ่อีกสองไลฟ์สามไลฟ์พุ่นนะ
โอ้ ติโอ้ นี่อันนี้เราต้องสร้างอีกเนี่ย
เราไปแล้วไรเนี่ย เราได้แล้ว
ติ โอ้
เราได้แล้วไรเนี่ยเดี๋ยวเราสั่งไรไหมเดี๋ยวเอาไปให้อีก
ทางไหนไหม
เอาไปอีกเทียนหนึ่งแล้ว
ติ ส่งไปหรือมาเอาบัดเนี่ย
ส่งไปงวดสุดท้ายมันส่งไปให้
มือมือแรก
อืม
อันนี้อันมีอันนี้มาเอาเองเลยล่ะ
มาเอา
ติ
มาเอาเองเลย
อันนี้หกนี่คือสิเคลียร์ยาวเนาะต้องคัดไว้หนาอยู่
เงาเหลียว30บุเลย
มันบ่ได้ตำหันได้เติบขึ้นมา
30
กว่า
นะ
แม่
คนตายมาหันนั้นนะบุญปะนังนะโอ
เออ้ ยากเนาะ
ตายขนาดเลย
อืม
เลยบ่ได้ตำ
ไหน
เมียหลายโบราณเก่าอะเราหลายเก่าๆแล้วนะเอออะไรแบบนี้
ติอ๋อเราอยากได้แบบนี้ติ อ๋อ
เสียเนี่ยให้ข่อยเฮ็ดเนี่ย
อืม
จะหาเนี่ยมันจะใส่เหล
อืมเจ้าก็เฮ็ดให้ได้ว่าติ
ว เฮ็ดอยู่นี่ดีนี่ดีหลายหนึ่งอะดี
มัน บ่ทันใจปานใดเนาะ
เออบ่ทันใจ
เออมันต้องรอ
ธรรมดาแหล้วเนาะ
ต้องรอเด้อก็บอกว่าจังซี่แหละแล้วว่าครับแล้วว่าจังซี่แหละ
อืม
บ่ทันใจแล้วมัน
อืม
แล้วมันก็มีโบราณจังซี่แหละแต่แล้วมักเสีย
เออ สวยเด้ล่ะอันที่ส่งไปมันน่ะสวยกว่า
มีน้อยมันมีน้อยมันเลิกได้มีน้อย
อืมอืม อืม
อ่อนเลยคือมีน้อย
ก็เฮ็ดบ่ทันดิ
อืม โอ้เพิ่นมาสร้างแบบนี้ว่าติ โอ
คันก็สิตำให้แต่เพิ่นมันก็สิขาดทั้งโคกกรุงก็เลยต้องสลับกันนี่นะ
้ <laughs> สลับกันติ
เออสลับกัน
ทำให้แต่ผู้เดียวก็บ่ได้ติผู้อื่นก็รอคือกัน
แม่นได้ผู้เดียวก็บ่ได้
อืม โอ้สิ้นแล้วว่าอยากมี10มือนี่คือทศกัณฐ์เนาะ
<laughs> ยังว่านะ
เฮ็ดคือทศกัณฐ์เฮ็ดละอย่างละอย่างเออ
<laughs>
อันนี้ก็พันใหม่ๆก็เลยบ่เห็น
ไม่เห็นหลาย
กว้างเนาะอืม
มีมือมีจะมีไง
นัดเข้าไปบ้างหั่นล่ะ
เด้
มีก็ระยะคือทางนี้อย่างเดียว
เนาะ
คนละอย่างดอก
คนละอย่าง
มันมีไปในสวรรค์ดอกอยู่หงดอก
อันหนึ่งลาย
อืม นั่น โดนๆโดนๆโดนๆก็เห็นธรรมดาแบบนี้ใครอยู่ ปกติเห็นแต่มีลายเนาะ
<laughs> ไล่มันก็บอกเฮ็ดอีกโคกรุงนะ
แน่ติ
ไล่อีกแน่ไล่เบิดแล้ว
โอ้ ไปซัดอีกแหละเพิ่นก็มักลายเนาะ
ที่จำเข้าไปนั่นมันเป็นเมียน วันวลีมาน้ำโพมันนั่นไหม
เออ
แล้วไปไล่นั่นแล้วเป็นไม่ให้ตั้ม
อืม
เฮ็ดแล้ววันนั้นวันนี้
แต่ว่าหันเป็นมีลายเด้
เป็นลายเป็นลาย
เป็นลายแต่ว่าหันเอาลายของท่านสิริวัณวลีอ๋อ
วันวลีพระราชทานนั่นล่ะ มีเพิ่นเสด็จมานาโพล่ะ
อืม
ได้ไล่ไม้เลยมื้อนั้นนะ
ติ เอามาสร้างก่อนหมู่เลย
<laughs> ตำให้แล้วแล้วปาดไปให้แล้ว
ตำ ตำแล้วโอ้เสียดายเนาะ
ตำแล้วเอาไปให้แล้ว
ติ
เอาไปให้แล้ว
อยากเห็นได้ลายที่เพิ่นพระราชทานมานะ
มีอยู่กับไทยไปอยู่
อืม เอาเจ้าของบ่ไว้จักตรงเด้อ
มีตรงหนึ่งอยู่นี่เนี่ย
โอ้ว่ามันขายเบิดเนาะ
พันเข้าไปเนี่ย
อืม ว่ามันขายเบิดซั่นน่ะ
อยู่
เอาไว้เป็นตัวอย่าง เอาไว้เป็นตัวอย่างเป็นอนาคต
ตรงนึงเดี๋ยว
ขยันเนาะบ้านเฮาก็ได้ นะดันซุมื้อนี้เฮ็ดนาสองมื้อแล้วเนาะ จ้างหลายก็ไปหางัวยามเที่ยง
แม่น มันฮ้อนนี่ติ
เลี้ยงงัวอีก
มันใหญ่เลย
อืม
ฮ้อนสุดนี่
อันนี้เจ้าขายตรง2,200
2,200
เออกับเพิ่นก็บ่ต่อที่ผู้คนมาซื้อกับหมอง
บ่บ่ต่อซ้ำ
เตี้ย
มีแต่ขอเพิ่มอีกครับเพิ่นก็วางซี่แล้ว
มี เตี้ย ขอบ่
ได้เลยครับแล้วก็วางซี่แล้ว
เตี้ย
อืม
โอ้อยู่ๆก็ได้ลูกค้าประจำเนาะ คันผ่านมาก็มาจอบเรื่อย
เออ
เออ
ที่เรียกว่าสิลงมาเอาหลังสงกรานต์มื้อนี้บ่ได้ลงมาไง
อืม อืม
ลงมาให้แน่ ลงมาให้นะมื้อเดียวก็ฮอดเนาะมื้อช่วงนี้มื้อลุงก็ฮอดแล้วเนาะ
อืม แม่นอยู่ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยบ่โซบ่ช้าคือแต่เก่าดอก
อืม โอนเงินให้ก่อนพร้อมพุ่นล่ะมันบ่โอนเงินให้ก่อนมันบ่โอนบ่ส่งแล้วนั่นบ่
เด้ แม่นว่าเนาะหาเที่ยว่าหาเที่ยเพิ่นลืมเฮ็ดจั่งใด
อืม
สมัยนี้เนาะ
เออ
เขาโอนเงินให้ก่อนแหละ
โอ
โอนแล้วก็
้
สมัยนี้
ส่งให้นะ มีตำประเทศใดๆนี่แหละมีหอสั่งอยู่เลยเนี่ยต้องตำนี่ออกให้เฒ่าแก่หกหูก่อน
อืม ตำอันนี้แล้วก็ตำที่เราสั่งอีกว่าติ
อืมแม่นตำนี่ก่อนก็ตำให้แล้ว
เจ้ามัดมีเองติบัดนี้
บ่ เพิ่นมาไถ
โอ้
มาเองมันไม่ได้ตำไงแล้ว
<laughs> เนาะให้ผู้ใดเจ้าให้ผู้ใดมัดให้
ลีเด้ลีมีจอดเด้
โอ้
เขาก็จ้างเพิ่นมัดแล้วที่แล้วเขาก็มาตำถาเพิ่นก็มาถาเขาก็มาอูบเอาย่อมเอา
อืม คนละอย่างเนาะสมุนนี่เนาะแบ่งปันรายได้กันก็ว่าได้อืม
แม่นอยู่มันต้องแพร่กระจายรายได้นะแบบว่า
เนาะ อืม
ดีกันแน่นอนแม่นบ่เออผู้มัดมีก็สิได้มีงาน
ดีดีด้วย ผู้ ผู้เพิ่ นบ่มีเวลานั่งตำเพิ่นก็
อืม
นั่งนั่งมัดแวบๆแวบๆเนาะ
อืม
เพิ่นไปธุระต่อว่างยามใดเพิ่นก็มาเฮ็ดคือกันกับเฮาซี้ล่ะ
ผู้บางคนก็บ่อยากลงทุน
อืม
อยากลงแต่แฮง
ยังไปแม่น สำหรับเพิ่นก็ได้แล้วเด้ล่ะเนาะ หัวเท่าใดหัวเท่าใดจ้างเพิ่นนะ
ลำละ7 บาท8 บาท
ลำละ7 บาท
7 บาท8 บาทเป็นลำเด้
อันนับเป็นลำว่าติ
เออรับเป็นลำ
แหน่คันหลายตรงก็หลายลำ
ถ้าหลายลำก็หลายบาทแล้ว
โอ้
7 บาท8 บาท
สมมุติว่าอันสองตรงนี่ เป็นเงินจักบาทเอา
สองอันนั้นจ้างๆมานั่นก็700สองหัวเนาะ 735 บาท
เออ สองหัวนะเออที่วางอยู่นะเหลืองๆนะ
ได้สี่ตรงนี้นะ
โอ้ที่ตรง700ค่ามัดนะ
แม่
โอ
735 บาทแม่ขอเป็น7
้
บาท 50 บาทเลยนะ
เตี้ย
ที่จ้าง7 บาทขอเป็น 7 บาท
อืม
50
เอาต่างคนต่างเฮ็ดเนาะเขาก็ว่า
29 ลำ
<laughs>
29 ลำนี่นะ
อันเพิ่นลงแฮงเพิ่นอ้างว่าจั่งใด อันเฮาซื้อไหมเฮาอ้างว่าน่ะไหมแพงเด้เออแต่เพิ่นบ่ได้ซื้อไหมเพิ่นอ้างว่าจั่งใด
ไม่แพงมาดิ เออเพิ่นไม่ได้ซื้อไว้อย่างนี้ที่เขาก็เลยว่าค่าแรงแพงค่าแรงขึ้นแล้ว
<laughs> โอ้ค่าแรงขึ้นเด้อ
ว่าหาก็อ้างว่ามีหนาโพน
มีที่
โอ้ โอ
เออ้
ลายมีมันหนาโพดมัน
เออมีมันหนาเนี่ยจังมีที่ตำอยู่เนี่ยเขาก็ขอเพิ่ม
เออเออ โอ้พวกมัดก็สิแล้วว่าติ
เออมันมัดหลาย
อืม
มีหาเขาก็บ่ขอดอก
มันมัดหลายมันบ่เลี้ยวง่ายดิมันหลายมือดิ้
อืม โอ เพิ่นเบิ่งลายไม้เบิ่งลายมีเอาว่าติ
อืมเขาก็เบิ่งลายมีกันลายยากลายง่ายดิ
อืม
ลายห่างๆแล้วเร็วเขาก็บ่ขอดอกคันมีที่ๆก็
โอ้ เออก็ดีไปอีกแบบเนาะ เราก็เลี้ยงงัวคือกันทางนั้นก็ได้
เออเลี้ยงวัวเขาก็เป็นน้ำงัวแล้วงัวก็มามัด
อืม อืม
นั่นก็ได้ ไปได้ สู้กันนั่นแหละ
อันอยู่ในห้องนี่เออลายหยังบ่เนี่ย
บันไดสวรรค์
บันไดสวรรค์ลายๆไม่มีลายอีกแล้ว
บ่ไล่เด้บ่ไล่บ่แม่นมีไล่เด้
เด้คือยังเป็น
มีธรรมดา
โอ้เป็นบันได
มีหัวหนึ่งบันไดสวรรค์หัวหนึ่งเสืออย่างนี้ผมจะซื้อมัน
คือกันนี่ล่ะ
บอกคนละหัวลายเด้อนะ
มันคือทรงเดียวกัน
เขาเฮ็ด มัดแบบไม่ให้อีก
โอ
คน้ละลาย
ในโทรศัพท์เขาต้องมัดให้
ตามใส่เคียสีนี่บอกเคียนี่ติ
เพียนี่แหละ
โอ้สีเหลือง สีเหลืองใส่แค่ดำตีนแดง
ดำจึงแดง
ค่อยเบิ่งมันสิงามแบบใดเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ
เดียวกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ